ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ก่อนฟ้าสางให้สวดคาถานี้สั้นๆ เปิดดวงชะตาดีขึ้น ท่านผู้ฟังคะ ก่อนออกจากบ้านให้พนมมือ ก่อนออกจากบ้านให้พนมมือว่าคาถานี้ จะหมดหนี้มีเงินล้นมือ คาถาบูชาดวงชะตา คาถาแก้ดวงตก เปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี คาถาบูชาดวงชะตาบทนี้มีที่มาจากคาถาพิชัยสงคราม หรือดวงพิชัยสงคราม ที่แปลให้เข้าใจได้ง่ายว่า ดวงชนะศึก เป็นคาถาเปลี่ยนดวงชะตา หรือบางคนเรียกว่า คาถาพลิกดวงชะตาค่ะ เพราะมีความเชื่อกันว่า มีอำนาจพระพุทธคุณ ช่วยให้เรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดี ป้องกันเคราะห์ร้าย เภทภัยอันตรายต่างๆ ได้ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อพระคาถาบูชาดวงชะตากันมาบ้างแล้ว แต่วันนี้เรามาศึกษา และวิธีการสวดคาถาบูชาดวงชะตาของเก่าที่ถูกต้องและสัมฤทธิ์ผลกันค่ะ การบูชาดวงชะตา ดวงพิชัยสงครามคืออะไร การบูชาดวงชะตา หรือที่มีที่มาจากดวงพิชัยสงคราม คือการเขียนยันต์ดวงเพื่อผูกดวงชะตา ใช้แก้ดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี เสริมพลังให้แก่ชีวิต เสริมพลังให้แก่ดวงชะตาของผู้ที่ผูกดวง ซึ่งมีการคำนวณอินทพาธบาทจันทร์ คำนวณคัมภีร์สุริยาต และคำนวณมหาจักรีโลกศาสตร์ โดยการทำดวงพิชัยต้องลงคาถากำกับธาตุทั้งสี่ และอาการหัวใจ 32 ในยันต์ดวงพิชัยสงครามเพื่อบูชาดวงชะตา อีกทั้งยังมีพิธีปลุกเสกเลขยันต์ตามสูตรเฉพาะของพิธีการบูชาดวงชะตาค่ะ ตำนานคาถาบูชาดวงชะตา คาถาพิชัยสงคราม คาถาบูชาดวงชะตา เป็นคาถาที่สมเด็จพระนพรัตน์วัดป่าแก้ว เคยถวายสมเด็จพระนเรศวรก่อนออกศึก และยังเป็นคาถาเดียวกับคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และหลวงปู่โง่นโสระโย วัดพระพุทธบาทเขารวก จังหวัดพิจิตรอีกด้วยค่ะ มีตำนานเล่าขานกันมาว่า เมื่อครั้งนานมาแล้ว ในช่วงที่บ้านเมืองย่ำแย่ ข้าวยากหมากแพง ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ประชาชนได้รับความเดือดร้อน อดอยากยากจน จึงต้องปล้นกันเอง ในขณะนั้นเป็นฝ่ายข้าศึกก็เล็งเห็นว่า เป็นโอกาสที่เหมาะสมที่จะยึดครองเมืองได้ง่าย จึงเลื่อนกำลังมาประชิดเมือง ส่งผลให้ประชาชนพลเมืองต่างหวั่นกลัว หลายฝ่ายลงความเห็นกันว่า ควรจะยอมแพ้แก่ข้าศึกเสียดีกว่า เพื่อที่จะรักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้ แต่แล้วทางฝ่ายทหารต่างลงความเห็นกัน และยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมือง ด้วยกำลังคนและอาวุธที่ด้อยกว่าข้าศึก ทำให้ทหารหมดกำลังใจ และเกือบจะพ่ายแพ้ให้แก่ข้าศึก องค์พระประมุขเห็นดังนั้น จึงให้โหรจัดทำดวงชาติให้แก่แม่ทัพนายกอง ที่จะต้องปกป้องบ้านเมืองทุกคน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ และรักษาบูชาไว้ในพระนคร ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์ และเป็นของสูงคู่ควรบูชาไว้ แต่เฉพาะพระมหากษัตริย์ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คิดไม่คาดฝันก็ปรากฏขึ้น ทั้งท้องฟ้าและอากาศเกิดความวิปริตขึ้น ทั้งพายุและฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ติดต่อกันเป็นเวลา 3 วัน 3 คืน จนน้ำท่วมสูงถึงลำคอ จนเมื่อพายุฝนสงบลง ภาพที่เห็นคือทหารของข้าศึกได้หนีกลับไปกันหมด บ้างก็ถูกลมพายุและกระแสน้ำพัดพาไป ทั้งช้างม้าและเหล่าทหารก็เสียชีวิตกันเป็นจำนวนมาก ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ไม่มีกระจิตกระใจจะรบเอาชนะต่อไปได้แล้ว จากเหตุการณ์ปาฏิหาริย์ในครั้งนั้น ทำให้เชื่อกันว่าเป็นอานุภาพแห่งการปฏิบัติบูชาดวงชะตาที่คำนวณบรรจุไว้ในมหายันต์พุทธมนต์ ส่งผลให้บ้านเมืองรอดพ้นจากเงื้อมมือของข้าศึกได้อย่างหวุดหวิด และถือเป็นปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่ช่วยให้เหล่าทหารได้ชัยชนะมาอย่างน่าอัศจรรย์ พระมหากษัตริย์จึงได้ทรงถือเอาเหตุมงคลครั้งนั้น มาพระราชทานนามแก่ดวงชะตานี้ว่า ดวงพิชัยสงคราม นับตั้งแต่นั้นมาดวงพิชัยสงคราม หรือการบูชาดวงชะตา ก็กลายเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาค่ะ เสาะหามาเพื่อบูชา เพื่อส่งเสริม และเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เพราะมีความเชื่อกันว่ามีอิทธิพล ทั้งเมตตามหานิยม และช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ เสริมดวง เสริมพลัง ให้แก่ผู้ที่บูชาได้ ประสบการณ์คาถาบูชาดวงชะตา เชื่อกันว่าคาถาบูชาดวงชะตา มีอำนาจพระพุทธคุณ พลิกดวงชะตา เสริมดวงชะตาให้ก้าวหน้า ในตำแหน่งหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาชีพจำพวกข้าราชการ ตำรวจ ทหาร ให้พบแต่ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรือง เสริมบารมี อำนาจวาสนา แคล้วคลาดจากเรื่องร้าย ทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จ หากมีเรื่องต้องขึ้นโรงขึ้นศาลก็จะช่วยได้ คู่คดีก็จะแพ้ภัยตนเองไป ได้มีข้าราชการคนหนึ่งได้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับคาถาบูชาดวงชะตาไว้ว่า ตนมักพลาดหวังกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่คาดหวังไว้อยู่เป็นเวลาหลายปี แต่ว่าเมื่อมีโอกาสได้ทำดวงพิชัยสงคราม และหมั่นสวดมนต์ภาวนา ถือศีล บวชชีพราหมณ์ โดยตนได้สวดคาถาบูชาดวงชะตาอย่างเคร่งครัด จนกระทั่ง 1 ปีหลังจากนั้นได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลด้วย สำหรับวิธีการสวดบูชาดวงชะตาให้ได้ผล ให้ทำดังนี้ค่ะ เพื่อเสริมดวงชะตา ให้ทำการผูกดวงชะตาของตน โดยมีวิธีการดังต่อไปนี้ ให้เขียนชื่อนามสกุลไว้ใต้ดวงชะตา หรือดวงพิชัยสงคราม บรรจุ หรือวางตั้งไว้ข้างฐานพระพุทธรูป โดยห้ามวางใต้ฐานพระโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้ดวงชะตาเหมือนถูกกดทับ ควรวางให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปองค์อื่น ห้ามวางสูงหรือเสมอ วางไว้ในที่ที่สมควร เช่นหิ้งพระ หรือโต๊ะหมู่บูชา ห้ามวางหน้าห้องน้ำหรือในห้องนอน เมื่อจะบูชาดวงชะตา จึงกล่าวคาถาบูชาดวงชะตาดังต่อไปนี้ คาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuccatha, sasibhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati. Jīvo sukaro ca mahālābhaṃ, soro rāhuketu ca mahālābhaṃ, sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā, sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. จำนวนครั้งที่สวดพระคาถาบูชาดวงชะตา ให้สวดตามกำลังวัน คือวันจันทร์สวด 15 จบ วันอังคารสวด 8 จบ วันพุธสวด 17 จบ วันพฤหัสบดีสวด 14 จบ วันศุกร์สวด 21 จบ วันเสาร์สวด 10 จบ วันอาทิตย์สวด 6 จบค่ะ หากใครยังไม่ได้บรรจุดวงชะตา ก็สามารถสวดบทคาถาบูชาดวงชะตาได้ เพื่อเป็นการเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาของเรา ช่วยผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ ถือเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งค่ะ หากเราหมั่นสวดมนต์ถือศีล เจริญภาวนา เจริญภาวนาสมาธิเป็นประจำ จะช่วยให้เรารู้สึกดี มีกำลังใจได้ เพราะคนที่คิดดีทำดี จะมีแรงดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เข้ามาแน่นอน และขอแนะนำวิธีการเพิ่มบุญง่ายๆ ด้วยวิธีการสร้างบุญเสริมดวงชะตาให้รุ่งเรืองดังนี้ค่ะ 1. ให้ถือศีลห้า การถือศีลห้าเป็นประจำ จะช่วยเสริมดวงชะตาและจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ในความดีความงาม การทำดีไม่เบียดเบียนใคร ถือเป็นการทำบุญกุศลที่ได้อานิสงส์เป็นผลให้เกิดความโชคดี และแก้เคราะห์กรรมได้อย่างรวดเร็วค่ะ 2. การถือศีลแปด การถือศีลแปดนั้นจะช่วยเสริมดวงชะตาและแก้เคราะห์ได้เช่นเดียวกันกับการถือศีลห้า แต่การถือศีลแปดนั้นจะปฏิบัติได้ยากยิ่ง แต่เมื่อปฏิบัติได้สำเร็จจะได้กุศลแรงนัก ปฏิบัติแล้วยังช่วยเสริมดวงอำนาจบารมีได้อีกด้วยค่ะ 3. การกินเจเพื่อลดละชีวิตสัตว์ ซึ่งได้อานิสงส์ผลบุญ และควรปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ถ้าอธิษฐานไว้ว่า 7 วัน ก็ต้องทำให้ครบ 7 วัน อาจตั้งจิตว่าจะทำทุกวันพระและทุกเดือน หรือปฏิบัติทุกเดือน เดือนละ 3 วัน หรือ 7 วัน เป็นต้นค่ะ 4. การถวายสังฆทาน การถวายสังฆทานเป็นการทำบุญทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์หมดโศก จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่น ไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ขัดสนค่ะ 5. ทำทานแก่คนยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจอันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำให้มีแต่สิ่งดีๆ ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัดก็จะมีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุน ยามมีเคราะห์ภัยก็จะแคล้วคลาด เพราะแรงอนุโมทนาจิตจากผู้ยากไร้ที่ได้รับค่ะ 5. บริจาคค่าน้ำค่าไฟ การจ่ายค่าน้ำค่าไฟจะช่วยให้ชีวิตราบรื่น หมดทุกข์หมดโศก ประสบแต่ความโชคดี
เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ